ก่อนสิถึง การเข้าประชุมประจำเดือน
แล้วแต่ เอาไปหันหน้าเข้าหากันแถวนี้หันหน้าเข้าอันนี้อันนี้หันหน้าเข้าอันนี้
เราก็สิมีกิจกรรม
อ่านะครับ เอาพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันนะพร้อมๆกันนะครับ อ้าว สามสี่เอาเมื่อเรามาเจอกันนะสวัสดีก่อนเมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา ไปไหนมาไปไหนมา อดีใจนักหนา อดีใจนักหนา เอาเมื่อเรามาเจอกัน เมื่อเรามาเจอกันโอ้ขอบคุณนะครับนั่งลงนะครับ อ่านะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เออเป็นไหนบ้างยิ้มใช้กันได้บ้าง <laughs> อ้าว พี่น้องครับก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระเนาะเพราะมันเป็นเรื่องหนักๆหลายเรื่องนะครับผมจำเป็นจะต้องเอาบรรยากาศมาสั่งบรรยากาศในพวกท่านก่อนเนาะ อืม <laughs> ขออนุญาตนำเอาหลักอปริหานิยธรรมเจ็ดนะครับมาใส่ในการ บริหารบ้านเมืองท่านผู้ใหญ่ครับอันแรกมันว่าหลักธรรมนี่นะครับเฮ็ดเฮ็ดแล้วมีตาได้บ่มีเสียนะครับก็คือหนึ่งเพิ่นว่าอย่าง มีการประชุมกันเป็นนิจนี่แหละเรากำลังเห็นกำลังเสียเนี่ยครับประชุมกันเป็นนิจ แล้วก็พร้อมกันเลิกพร้อมกันประชุมพร้อมกัน หลักอปริหานิยธรรมเจ็ดนี่เพิ่นบอกว่ามีแต่ประโยชน์บ่มีโทษบ้านใดเฮ็ดได้มีแต่ประโยชน์หนึ่งประชุมนำกัน ประชุมพร้อมกันเลิกพร้อมกันเฮ็ดนำกัน สำคัญนะครับเมื่อประชุมแล้ว หากว่ามีข้อมติใดๆมีสมมติเราเห็นปัญหามีมติใดๆเกิดขึ้นอยู่ในนี้ ให้บ้านเฮาถือเป็นข้อปฏิบัตินำกัน นะครับสมมติว่า เขาอยากกินต้มไก่ผู้นี้อยากกินต้มต้ม ต้มเป็ดได้ดีว่าต้มไก่หลายกว่าก็ต้องเป็นต้มไก่ผมหมายถึงว่าหากว่ามีมติใดๆในการแก้ปัญหาหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นนโยบายเป็นโครงการหากว่าเสียงส่วนใหญ่ว่าได้ให้ยอมรับน้ำกันนะครับอันนี้เป็นหลักบริหารนิยธรรมเจ็ดแล้วก็เคารพผู้อาวุโส นะครับ อ่าเขาสวัสดีทักทายกันนี่แหละครับแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับมันจะมีอยู่ประมาณเจ็ดข้อ เอาหนึ่งสองสามสี่ให้ได้เนี่ยก็พอ อ้าว เอาเมื่อเปิดประชุมไปแล้วนะครับก็จะมีวาระนะครับเด้อเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่วรพงศ์เพิ่งจะจะได้เสริมในประเด็นบางที่ผมในอำเภอเพิ่นเว้าส่วนราชการเว้าบางที่ก็ลุกไปเยี่ยวไปของน้ำอาจจะขาดจะเกินแล้วก็เสริมน้ำกันนะครับแล้วก็เว้าเลี้ยงของบ้านเฮาน้ำเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นกับพี่น้องฟังสัญญาณเด้อนะครับเพิ่นจะมาตักบาตรโครงการใหญ่โครงการหมู่บ้านสินหาอีก
ยี่สิบสองนายอำเภอเพิ่นสิมาตักบาตร
บ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นมีกิจกรรมไอ้ ลักษณะนี้ระหว่างอำเภอกับทางพระเนี่ยนะเพิ่นมองเข้ามาในบ้านเฮามันเป็นจังไดก็ยังเอาแต่ศีลห้ามาใส่เฮาแท้
อยู่วัดแจ้งบ้านแข้
หรือเฮาบ่มีศีล <laughs> อันนี้หรือว่าเพิ่นเห็นว่ามาแล้วมันได้ เพิ่นบ่เสียหน้ามองสองด้านนะครับเด้อเพิ่นมาแล้วเพิ่นรู้สึกว่าภูมิใจมาแล้วเจ้านายอย่างมาบ่เสียหน้า ไปบ้านอื่นอาจจะเฮ็ดอยู่แต่ว่าอาจจะ มันหกมันเหือเนาะตลาดเนาะมาบ้านนี้เราสบายอกสบายพาผู้หลักผู้ใหญ่มากอ่ะเออเห็นบ่บ้านนี้เช่นเดียวกัน กับ อบต อบตมีจักบ้านสิบเอ็ดบ้าน เออสิบเอ็ดบ้านนะครับ ไปประกวด ขยะลดโลกร้อนเนี่ยยังมาเลือกกับบ้านแขอีกเนาะ บ้านเจ้าของนี่ก็บ่เลือกโอ้ย มันจะมาให้ เนาะ เออ มันจังไดมาลงตาตุข่อยแต่มันหกหรือมันจังไดหรือมันดีนะ เออแต่ว่าเพิ่นว่ามันดี เกือบตายได้เมื่อนั้นน่ะ จัดไปจุ่มนั่นสิบหลัง เพิ่นบ่เอา <laughs> เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่ามัน
ผู้นำหมู่บ้านนะครับ ก็จะปวารณาตัวทำงานให้เต็มที่นะครับระยะเวลาห้าปีที่เหลือ หวังว่าจะเอาประโยชน์มาให้พี่น้องอย่างเต็มความสามารถนะครับเนาะอันนี้เป็นปวารณาตัวนะครับ ก้าวผ่านทุกเรื่องเนาะความขัดแย้งก็จบแล้วไงก็จบไปต่อไปเราก็พัฒนาด้วยกันนะครับก็อาศัยความเมตตาจากท่านนั่นแหละไม่ผมไม่ใช่ว่า มาแข่งมายังกันหรอกอาศัยความเมตตาถือว่าเราเป็นลูกเป็นหลานมีอะไรก็บอกนะครับบอกกัน ก็ ขออนุญาตสวมแว่นแล้วก็นั่งนะเพราะว่ามันมันรายละเอียดมันหลายนะครับฟังเอาเนาะถ้าเกิดฟังไม่ทันก็ ยกมือนะครับเพราะว่า รายเรื่องนี้ครับ ก็ ครั้งแรกที่เข้าประชุมเป็นทางการกับทางอำเภอคำชะอีนะครับ วาระแรกเลยเพิ่นก็ มาสวมบังไงเนี่ย ในอำเภอเพิ่นเอิ้นพนักงานสามคนพยาบาลใหม่มาสวมบังเนี่ย อันนี้ก็ใจนะครับ ดีใจแล้วก็เพิ่นก็มอบอย่างท่านผู้ใหญ่เบ้บอกแล้ว เป็นวาระแรกของการประชุมอำเภอเลยครับ ก็ คนก็หลาย